รับว่าดังสุดๆเลย นี่ ที่ชก กับคู่นี่แหละครับ บัวขาว ผิวอย่างนี้นะเวลานี้คุณกนกรัฐ
ครับ
ต้องคือต่างชาติเนี่ยเวลานี้มักจะนิยมคนผิวคล้ำเพราะว่าฝรั่งมังค่าเนี่ยชอบคนผิวคล้ำแล้วก็ในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วก็อย่างบัวขาวเนี่ยแกมีเสน่ห์หลายๆอย่าง คือทั้งไหว้ครูก็สวยด้วย
ฝ่ายแดงคือ Sakadpetch
แล้วก็คู่ชกวันนั้นก็ไหว้ครูก็สวยด้วยเหมือนกัน
ครับ
คือ Sakadpetch ส.
บัวขาวแต่คงจะเอาเม็ดบัวมากกว่านะเม็ดบัวอาจจะดำก็ได้
สกุลพันธ์ คู่นี้ค่าตัวเนี่ยคุณ กนกรัฐลองคิดดูสมัยก่อนๆเนี่ย
นะครับมันเป็นอย่างนี้ได้
ประมาณเท่าไหร่ฮะคุณสมิง
Sakadpetch ส.สกุลพันธ์นั้นอายุ
ก็
ขาว
17 ปีครับ
คู่มวยทั้งคู่เนี่ยนะ
รายนี้
ครับ
มาจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ริม 200,000
เป็นลูกศิษย์ของคุณสมชายไกรฤทธิ์
อือหือ
ริมใกล้เคียงกัน 200,000ว่างั้นเถอะ
ซึ่งซ้อมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ยุคก่อน
ค่ายใหญ่ครับค่ายมาตรฐาน
ยุคก่อนเนี่ย
ตอนนี้อยู่กาญจนบุรีคุณสมชายไกรฤทธิ์นะครับ
เราดู Sakadpetch ฝ่ายแดงนะครับ
มีสายันสัญญาคุณสัญญาก็
น้ำเงินก็คือ Buakaw Por Pramuk
โอ้โห
ที่ปรึกษา
ณ ปัจจุบันนี้บัวขาวนี่โด่งดังมากใน
สัปดาห์ ก่อนที่เปิด
โอ้โห
เรื่องแชมป์ K1
ให้ดูกันโอ้โหวันนี้คู่มวย
ต้องยอมรับเลยว่าบุญวัฒนาไง
ยอดเยี่ยม นะเป็นมวยดีๆทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็น
คุณทรงชัยนี่สร้างบัวขาวตั้งแต่ประมาณปีเท่าไหร่ฮะคุณสมิงขาวตอนนั้น
มวยรอบฟอร์ด เรนเจอร์หรือจะเป็น
โอ้ตอนนั้น
มวยคู่เอกของเราวันนี้
ก็อย่างน้อยๆต้องมี10 ปี
เยี่ยมๆทั้งนั้น
10 ปี
อ่ะเกือบ 10ปีบัวขาวต่อยในช่วงนั้นเนี่ยนะ
ครับเปิดรายการคู่แรกวันนี้ก็
บัวขาวก็ต่อยแล้วดูก็ยังขึ้นขึ้นลงๆอ่ะยังไม่แน่เท่าไหร่อ่ะ
ตรงนี้ครับท่านจะดูมวยเงินล้านดูได้ที่ช่อง 5ที่เดียวครับตรงนี้
ครับ
ทีนี้อย่างว่าแล้วก็มวยขยัน
หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกก่อนนะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยมวยเก่งกับบัวขาวก็มี นี่แหละเดินดูชัดๆนะครับ Sakadpetch นี่อาวุธใช้ได้เลยนะครับสมัยก่อนๆเนี่ย Sakadpetch ยังไวยังเร็ว
ครับ
แต่ในช่วงนั้นน้ำหนักของทั้งคู่เนี่ย
ฝ่ายแดงคือ Sakadpetch
ยังไม่ถึงประมาณ140ไม่ถึง 138 ประมาณไม่เกิน 130เนี่ย Sakadpetch แดงนะครับ
ส.สกุลพันธ์ 128 น้ำเงิน Buakaw Por Pramuk
น้ำเงินบัวขาว
มาเช้ามา
แล้วก็บัวขาวเนี่ยที่มาโด่งดังเพราะว่าอย่างที่คุณกนกรัฐว่าไง
130 ลดไป2 ปอนด์ แล้ววันนี้ลูกพี่หัวหน้าคณะ
ครับ
ไปชกเควัน
กำนันประมุขโรจนาตันไปอยู่ที่นู่นเนี่ยไปอยู่ที่ภูเก็ตเอ้ยไม่ใช่ไปอยู่ที่
แล้วก็บุญวัฒนาแล้วก็ข้อสำคัญของ บัวขาวเนี่ยขยันซ้อม
ครับ
สมุย
แล้วก็
วันนี้ไปต้มข้าว
ฝึกแม่ไม้มวยไทยไปเรื่อย
ดูเกมการชกของมวยคู่แรกในวันนี้แล้วนี่
เนี่ยจนกระทั่งต่างชาตินิยมชมชอบไปหมด จะเป็นที่ญี่ปุ่น
ใกล้เคียงกันทุกอย่างครับ
หรือว่าโซนยุโรปโอ้โหไปหากินแล้วเนี่ยเกินคุ้มเกินค่าเลยแต่ว่าต้องยอมรับว่า
โต้ด้วยแข้งขวาบัวขาวโอ้โหมีหมัดขวากับทางด้าน Sakadpetch สบายใจไทยแลนด์ได้ครับท่านผู้ชมครับ
โปรโมเตอร์ มหาชนทรงชัยรัตนสุบรรณนี่มีส่วนสูงมากๆเลย
กับมวยคู่นี้มวยทีวีเงินล้าน
ที่ร่วมสนับสนุนบัวขาวมาเนี่ยทุกวันนี้
ยกนี้ยกสอง เหลืออีก1 นาทีครับ
ครับ
นี่
แพ้ชนะมวยคู่นี้ต้องดูกันยาวครับอีกหลายยก
เพราะว่าในสมัยก่อนๆเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามวยตัวไหนอ่ะ
ออกแข้งซ้ายครับลูกนี้เต็มครับรับไปลำตัว
ที่เป็นมวยเงินแสนเนี่ย นะ จะไม่เข้าศึกวันทรงชัยนี่น้อยน้อยคน
มาดูลุ้นด
น้อยคนมากเลย
คูรับ
ชกแล้วนี่
เพราะ คุณทรงชัยเนี่ย
ไม่ว่าจะล่อหรือว่าจะกินกันง่ายๆ
กล้าที่จะทุ่มทุน ในเรื่อง
อืม
เตะก็ติด
นำมวยที่ว่าดังๆเอกๆเด่น
เลี้ยงน้ำเงินบอกว่าโหมาชกอย่างนี้อย่างไร
ที่ผมรู้มาว่าไม่มี
ๆ
ต้องบี้ต้องปล้ำต้องเดินอาศัย
ใครกล้าจ่ายค่าตัวนักมวยเท่าคุณทรงชัย
ไม่กล้าจ่าย
ลูกแข็งแรงเล่นเข่า
ที่ผมทราบม
ว่าต้อง
บางที
า
ทะเลาะโดนเคลียร์ขาหน้าอีก
บางครั้งเนี่ยคุณกนกรัฐรู้ไหมว่า ชนะ 70,000
มาเหลี่ยมเหลือเกิน
ครับ
แต่บางคนเนี่ยอาจจะขึ้น 20% 15%
นะครับ Sakadpetch ส. สกุลพันธ์ นี่เราเปิดหัวท่านได้ชกมวยอย่างนี้เลยนะครับหมดยกไปก่อน
แต่ว่าชนะ 70,000 ตุ้มปุ๊บ งวดต่อไปนี่ชก150,000 เลย
ครับ
อีกเท่านึง
อืม
นี่ เลยครับดูชัดๆเลยทีเดียว Sakadpetch กับทางบัวขาวแล้วเวลานี้นะไม่ใช่ว่าสมัยก่อนนะคุณกนกรัฐ
เริ่มแล้วนะครับพระรามเก้าพลาซ่ามีดวงตาคมพรคนที่สี่ จากนั้นก็มีนพนัน
ครับ
สมัยนี้เหมือนกันนะว่า
แต่ละคืนแต่ละคืน
ผมเคยคุยกับหัวหน้าคณะหลายๆคนเลย
มีโชว์ไม่ช้านะครับพระรามเก้าพลาซ่า
ผมถาม
อืม
โดยคุณสมยศ
ว่าเป็นไงที่
มาชมกันบนเวทีต่อ
พอเสนอมวยเนี่ยเขาบอกว่าพี่มิง
แม่พศ
โปรโมเตอร์ทรงชัยเนี่ยนะกล้าให้รางวัลมวย
อืม
นี่คำพูดของหัวหน้าคณะ
ครับ
ดู Sakadpetch เนี่ยเรื่องพละกำลังนี่ก็สู้บัวขาวไม่ได้ นี่ต้องยอมรับนะบัวขาวเนี่ยนะโปรโมเตอร์มหาชนทรงชัยนี่มีส่วนสูง
สูง
สูงมากเลยในเรื่องการที่ว่า
ครับ
ทำให้บัวขาวมีวันนี้ ที่ได้ชกเควัน
โอ้โห นี่ท่านผู้ชมที่ดู VCD ในขณะนี้นะครับ ก็อย่างคุณสมิงขาวพูดแล้วก็ มีส่วนผลักดันอยู่เบื้องหลัง
เยอะเยอะเยอะเพราะว่าก็ที่เรียนให้ทราบไงว่าถ้ามวยเนี่ยที่หลายๆคนหัวหน้าคณะจะเป็นในกรุงเทพต่างจังหวัดเนี่ยถ้ามวยเนี่ยเป็นสโลแกนก็เลยบอกว่าถ้าผมไม่ได้ผ่านวันทรงชัยเลยเนี่ยเหมือนไม่ได้ผ่าน
เยอะมาก
ISO 9002
เหมือนจบมหาลัยเหมือนจบมหาลัย
นี่
ดูฮะ ยกที่3ครับยกนี้ครับคุณสมิงขาวครับ
เพราะว่าเวลานี้ที่คุณทรงชัยนี่กล้าให้รางวัลนักมวยเพราะว่าหนึ่งคนดูมวยในสนามในศึกวันทรงชัยเยอะ
ครับ
เก็บเข้าประตูนี่ล้นหลามทุกครั้งทุกงวด เรื่องล้านเนี่ยเลิกคิดเรื่องปกติธรรมดา
ครับ
มีแต่ล้านเท่าไหร่นี
อืม่
เรามาดูคู่นี้ระหว่างบัวขาวน้ำเงินนะครับ ฝ่ายแดงคือ Sakadpetch พยายามออกแข้งตลอด แต่บัวขาวยกนี้ตื้อแล้วนะครับตื้อแล้ว ดูแววของบัวขาวที่กนกรัฐ
ครับ
ไม่เหมือนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่ห้ามนะ เรื่องยางกันฟัน
ฟันยางเมื่อกี้
ยังไม่ห้ามยังไม่ห้ามในยุคนั้นยังไม่ห้าม
ครับ
เดี๋ยวคุณกนกรัฐเห็นว่าเอ้ยเอาฟันยางโยนทิ้งไม่ใช่
โยนทิ้งเลย
ไม่ใช่นี่เขายังไม่ห้าม
โอ้โดนอะไรเมื่อกี้
นี่นะครับ
โอ้
นี่
เขาเรียก
ทัดมาลานี่ชวาซัดหอกนะเดี๋ยวดูช้าๆอีกนิดนึง